ศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 12 ของฤดูกาลคืนวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน เริ่มคู่แรกเวลา 4 ทุ่ม แชมป์เก่าทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดมีคิวเปิดสนามบิเซนเต้กัลเดรอนรับการมาเยือนของมาลากา และคู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนถิ่นอิปูรัวของทีมน้องใหม่อย่างเออีบา และต่อจากนั้นเวลาตี 2ของคืนวันเสาร์ ทีมต่างดาวบาร์เซโลนาจะเปิดรังสนามแคมป์นูดวลเดือดกับเซบียา และปิดท้ายเวลาตี 4ของคืนวันเสาร์ซุปเปอร์เดปอร์เดปอร์ติโวลาคอรุญญาจะเปิดสนามเรียลซอสเตเดียมดวลแข่งกับเรอัลโซเซดาด ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลีกา